สวัสดีค่ะมื้อนี้ย่าจ๋ามาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พามาหม่องเก่าหม่องเดิมมาพามาสวนค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้ย่าจ๋าสิมาเฮ็ดหยังอยู่สวน มันคือสิฮอดฤดูหนาวแล้วหิมะก็ใกล้สิตกแล้วเป็นหยังคือจั่งออกมาสวน ออกมาเพราะว่าพี่น้องแม่นหยังผักใกล้สิเบิดแล้วค่ะพี่น้องผักใกล้สิเบิดแล้วก็สิมากล้าใหม่ปลูกใหม่อันมันบ่งามก็สิรื้อออกซ้ำมันฮอดหน้าหนาวซ้ำหิมะตกเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยๆเฮาก็กินกินไปอันใดคันมันกล้าแล้วฝนหิมะตกมามันตายก็แล้วไปคันมันบ่ตายเฮาก็สิได้กินต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาย่าจ๋าสิพามาเบิ่งตามมานำกันค่ะพี่น้อง นี่ อยู่ในสวนดอกไม้ พี่น้องเอ้ยดอกไม้ดอกดาวเรืองก็จะแม่นสวยแม่นงามเนาะเอาย่าจ๋าสิพามาเบิ่ง อันตรงนี้ย่าจ๋าสิเฮ็ดหยังต่อเดี๋ยวเอาให้ส้มดอกไม้ซะก่อน อ่ะส้มดอกไม้ไปเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยว นี่ พะยางย่าจ๋าก็สิฮื้อพะยางขึ้นก่อนค่ะพี่น้องอ่ะเอาเบิ่งดอกไม้ซะก่อนแล้วค่อยรื้อพะยางเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้แปลงผักคะน้าค่ะพี่น้องมันก็เกิดมาแล้วมันก็บ่งามแล้วเนาะเดี๋ยวย่าจ๋าก็สิมาอัน เอารื้อออกแล้วย่าจ๋าก็สิมา เพาะใหม่ปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ซ้ำช่วงฤดูหนาวเดี๋ยวคัน จักหน่อยนี่ ก็พอได้มันกินสุดสุดท้ายสุดละลานำจักหน่อยค่ะพี่น้องเอาเฮาตามมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะย่าจ๋าสิลกหญ้าถอนหญ้าเนาะ อ่ะลกหญ้าถอนหญ้า จากสวนตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถอนออกเขาก็มาถอนออกดึงออก นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่า ดินมันเฮาบ่ได้พรวนเฮาบ่ได้เฮ็ดอันบ่ได้ย่งดินมันมันก็เป็นหัวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ คะน้าต้นคะน้าก็เป็นหัวรากมันก็ไปต่อบ่ได้ดินมันแข็งก็ต้องงอเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่งามต่อ บัดเฮาก็มาอันนี้ดินใหม่ มาเฮ็ดดินใหม่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะหัวมันแหมพี่น้องคือหัวมันแก้วนี่ล่ะ <laughs> มันก็บ่งามต่อเนาะ บัดนี้นี่ นี่ต้นหญ้ายางยืดค่ะเป็นยาพี่น้องมันก็เกิดอยู่ในแปลงนี่เพราะมันมีเม็ดมันอันนี้บัดนี้ย่าจ๋าก็สิไปปั่นเฮ็ดเป็นน้ำมันไว้ถ้าใส่เป็นน้ำยานางเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าแกงหน่อไม้บัดเวลาอัน ช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ต้นน้อยๆใหญ่ๆมันก็สิเก็บรวบรวม นี่ค่ะพี่น้อง ก็สิรวมไว้ นี่ค่ะงาม หรือเฮาสิกินเป็นอันกับน้ำพริกกับมันอีกได้ค่ะพี่น้องเพราะมันเป็นอันผักกาดน้ำค่ะพี่น้องนี่ นี่แหละค่ะ นี่ยายจ๋าค่ะพามาเบิ่งพุ่นมันเกิดใหม่ค่ะพี่น้อง หลายอยู่นี่แหละยายจ๋าก็สิถอนออกยายจ๋าก็สิเอารวมกันไว้ถ้าไปกินกับน้ำพริกเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือเอาไว้ถ้าปั้นไว้ถ้าเป็นอันน้ำใบยะนางค่ะ ให้พี่น้องตามมาเบิ่งนำกันค่ะ พี่น้องขี้ดินบ้านเพิ่นกระดำงามงามพี่น้องแต่ว่ามันเป็นดินเหนียวคันบ่ตีก็บ่แตกออกจากกันเลยค่ะพี่น้องก้อนดำเอ้ยนั่นน่ะขนาดยายจ๋าบีบออกมายังมีโตสนี่เกนน้อยอยู่ในนี่แหมค่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่ใส่ในไข่ในขี้ดินแหมค่ะพี่น้องมึงเนี่ยมันก็ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมาจั่งใดก็สร้างเพิ่นเถาะเฮาก็เฮ็ดกินเพราะเฮาเพิ่นก็หากินเพราะเพิ่นเฮาเฮ็ดขึ้นมาคันเฮาบ่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพิ่นก็บ่มีอาหารกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปีนี้ก็เป็นไห้อุบาทปีนี้ก็เป็นไห้อุบาทยายจ๋าปลูกบักถั่วไว้ฮอดบ่ได้บักถั่วอันพอสิบเครือมื้อนี้ปีปีนี้พี่น้องเมียฝรั่งบ้านนอกเมียฝรั่งการเกษตรพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเพราะว่าเฮาก็มักกินผักอยู่แล้วไปซื้อเพิ่นก็แพงแพงพี่น้องแพงเท่าตัวอีหลีค่ะแพงก็ซ้ำบ่น้ำผักแมงลักบ่ค่อยมีขายซ้ำพี่น้องส่งออกมาบ่ได้ส่งเข้ามาบ่ได้จากเมืองไทยเฮา มันย่าจ๋าก็สิเลยสิมาเพาะคะน้าไว้อีก หาเพิ่นได้กินอีกจักสูตรซ้ำได้อัน หาเพิ่นได้กินอีกจักสูตรซ้ำมันฮ้อนหน้าหนาวพี่น้องเนาะ บ่แม่นเฮ็ดหวังบ่แม่นได้ขายก็ขายพอได้ค่าปุ๋ย ค่าอัน แรงงานเจ้าของนี่ล่ะ เจ้าของก็มักกินผักนำ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่ามาเมืองนอกสำบายบ่เฮ้ยสำบายโพด คันผู้บ่อยากเฮ็ดเวียกเนาะ <laughs> คันผู้บ่อยากเฮ็ดเวียกสำบายโพดบ่เฮ็ดก็ได้ ก็แค่ซ้ำสิกินแกกินซื่อๆก็แม่นอยู่ดอก แต่ว่า ไม่คนมันแข็งแรงอยู่ไปได้มาได้อยู่สิปล่อยเวลาให้มันถิ่มให้หยังเนาะเพิ่นว่า ทุกลมหายใจต้องมีค่า เออ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งยายจ๋าขุดดินนำกันแล้ว บัดนี้ อ่ะ จังใดกับพี่น้องป้องปายผู้ใดบ่เคยเห็นมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเป็นจังใดเมียฝรั่งเป็นจังใดเมียฝรั่งบ้านนอกเป็นแบบใดเมื่อเมียฝรั่งในเมืองเป็นแบบใดพี่น้องมันก็บ่แตกต่างกันดอกขึ้นขึ้นอยู่กับผู้อยากเฮ็ดอยากทำเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ๋าอยู่ในเมืองอยู่แต่ยายจ๋าก็มาเซาขี้ดินแหมพี่น้องมาเซาขี้ดินเฮ็ด เฮ็ดสวน เพราะว่าเฮามักกินผักไปซื้อแล้วมันแพงมันขึ้นอันเครื่องสมมุติว่า อัน ผักกำละสิบสาม มันก็ขึ้นเป็นยี่สิบสามยี่สิบสี่ค่ะพี่น้องสมมุติเอาใบเตยที่ยายจ๋าซื้อประจำเพชรละช่องขายนะพี่น้องเนาะ ยายจ๋าซื้อตั้งแต่ไอ้ สิบเอ็ดใบสิบสองโคนสิบเอ็ดโคลน บัดจนขึ้นมาฮอดเดี๋ยวนี้ขึ้นมาฮอดยี่สิบเจ็ดโคลนแหมค่ะพี่น้องใบเตยสิบเอ็ดสิบสองใบนะคะพี่น้อง นั่นล่ะคิดเบิ่งเอาจังซั่นโลดทุกอย่างขึ้นเบิดพี่น้องเงินห้าร้อย อันนอกจากสิซื้อข้าวแล้วซื้ออย่างอื่นหิวบ่หนักพี่น้อง <laughs> ข้าวกระสอบหนึ่งตะกี้มันสามร้อยกว่ามาขึ้นสี่ร้อยสี่ร้อยมาห้าร้อยเดี๋ยวนี้ห้าร้อยกว่าค่ะพี่น้อง บัดอยู่บ้านเฮามันคือถูกแท้ข้าวนำเวลาอัน อันชาวไร่ชาวนาเฮ็ดได้เนาะ เอาก็บ่ว่ากันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายจ๋านำแหน่เด้อค่ะ ขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนค่ะพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ